ข่าวร้อนล่าสุดจากสายการบินแห่งชาติ บอร์ดการบินไทยตัดสินใจเพิ่มจำนวนกรรมการจาก 11 คนเป็น 15 คนทันที และยังปฏิเสธแผนการจัดหาเครื่องบินเช่าอีกด้วย แต่เรื่องราวยังซ่อนความซับซ้อนมากกว่านี้ที่อาจทำให้คุณสงสัยว่าใครจะได้เข้ามานั่งเก้าอี้สำคัญเหล่านี้ และทำไมการตัดสินใจเกี่ยวกับเครื่องบินจึงถูกส่งกลับไปคิดใหม่ ลองมาดูรายละเอียดกันอย่างละเอียดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเพื่อให้ผู้อ่านที่เพิ่งรู้จักเรื่องนี้เข้าใจบอร์ดกรรมการ หรือเรียกสั้นๆว่าบอร์ดคือกลุ่มคนที่ทำหน้าที่ดูแล และตัดสินใจในเรื่องสำคัญของบริษัทอย่างการบินไทย ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนที่รัฐถือหุ้นใหญ่แหล่งข่าว จากบอร์ดการบินไทย เปิดเผยกับกรุงเทพธุรกิจ ว่าในการประชุมเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2025 ที่ผ่านมาบอร์ดได้มีมติเห็นชอบ ให้เพิ่มจำนวนกรรมการจากเดิม 11 คนเป็น 15 คน ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดที่ข้อบังคับของบริษัทอนุญาตไว้ โดยหลังจากนี้การบินไทยจะต้องค้นหาผู้ที่มีความเหมาะสมเข้ามาเติมบอร์ดเพิ่มอีก 8 คน ซึ่งประกอบด้วยการทดแทนบอร์ดเดิมที่หมดวาระอีก 3 คน การสุ่มเลือกออก 1 คนตามกฎของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลตลาดหุ้น เพื่อรักษาความเป็นธรรม และการเลือกบอร์ดใหม่อีก 4 คน เพื่อให้ครบ 15 คน แต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง กระทรวงการคลัง ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ ได้ใช้สิทธิ์ในการเสนอรายชื่อผู้สมัครเป็นกรรมการ ซึ่งมีมากกว่า 10 คนเลยทีเดียว เช่นนายวราสุจริตกุล รองประธานกรรมการของ Financier X และอดีต กรรมการการบินไทย นางชาริตาลีลายุทธ อดีต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยสมายแอร์เวย์ในช่วงที่สายการบินนี้ขาดทุนติดต่อกัน ซึ่งอาจทำให้คนบางกลุ่มสงสัยว่าประสบการณ์ในอดีตที่ไม่ค่อยสดใสจะช่วยได้หรือไม่ ในทางตรงกันข้ามผู้ถือหุ้นกลุ่มหนึ่งก็เสนอชื่อนายปิยสวัสดิ์อมรัตน์ นันท์และนายชาญศิลป์ตรีนุชกร ซึ่งเป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูและกำลังจะหมดวาระโดยเสนอให้ต่ออายุตำแหน่ง เพราะทั้งสองคนเข้าใจการทำงานของการบินไทยเป็นอย่างดี และเป็นผู้ริเริ่มกระบวนการฟื้นฟูกิจการมาตั้งแต่แรกเริ่ม อย่างไรก็ตามการเสนอรายชื่อกรรมการใหม่ ยังไม่มีการตัดสินขั้นสุดท้าย โดยบอร์ดกำหนดประชุมเพื่อพิจารณาอีกครั้งในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใส และยุติธรรม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป ในที่ประชุมเดียวกันนั้นบอร์ดยังเห็นชอบให้จัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้น หรือเรียกย่อว่า AGM ซึ่งเป็นการประชุมประจำปีของบริษัทมหาชน เพื่อรายงานผลงานและตัดสินใจสำคัญ ในเดือนธันวาคมนี้เพราะถือว่าปีนี้ยังไม่มีการจัดประชุมดังกล่าว โดยการประชุมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เป็นเพียงการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น EGM ซึ่งจัดขึ้นในกรณีพิเศษเท่านั้น วาระสำคัญของ AGM ครั้งนี้คือการเสนอรายชื่อกรรมการใหม่ เพื่อให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติ ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการปรับโครงสร้างการบริหาร และของสายการบินแห่งชาติ ส่วนประเด็นที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง และถกเถียงกันอย่างรุนแรงคือเรื่องการจัดหาเครื่องบินเช่าฝ่ายบริหารเสนอแผนเช่าเครื่องบินเพิ่มอีก 8 ถึง 10 ลำแต่บอร์ดกลับส่งกลับไปให้ศึกษาความเหมาะสมใหม่ เพราะกังวลเรื่องความจำเป็นจริงๆ และการเลือกแบบเครื่องบินที่เหมาะสมหากเช่าในตลาดตอนนี้เครื่องส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยีที่ล้าสมัยไปแล้ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการบินในขณะนี้การบินไทย จ้างที่ปรึกษาภายนอกมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจอย่างรอบคอบ แต่บางคนอาจมองว่าการปฏิเสธนี้เป็นการชะลอการขยายตัวของสายการบินในช่วงฟื้นฟู หรือตรงกันข้ามเป็นความระมัดระวังที่จำเป็นเพื่อไม่ให้เกิดหนี้สินเพิ่มขึ้น คุณคิดว่าการตัดสินใจนี้ฉลาดหรือ conservative เกินไป บอกเราได้เลยในช่องคอมเมนต์ครับ เราอยากฟังความเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกันอย่างเปิดกว้าง